ไหนโก้ไหน
อู้
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยวานอนเว้ยเฮ้ยลองตีกันลองตีกัน
ว้าย โอเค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 โก้หลังโก้โก้หลังเฮ้ยมันตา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 ย โก้โก้ว้ายโก้ดัง
ตายตายเอาสลามเอาสลาม
พี่ตายพี่จะตายพี่จะตายโก้
หนี
โอ้ย
คือมันโหดทำไมมันโหดจังอะที่นี่อะ
ว้ายไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ถือโล่ที่ผมให้ไปอะ
อ่าถือละ
ที่ขวาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อ๋ออ๋อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไรอะเอ้ย
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยหลบไป ป้าฟาร์มหน่อยครับผม
ห้าบาท
โอ้ห้าบาทเหรอเออนี่ครับเอ
หนึ่งพัน
อใช่ครับพันพันพันหนึ่งครับ โอ้ย ป้าเดี๋ยวผมผมช่วยฟาร์มหน่อยป้าป้าเอานี่นี่นี่ เฮ้ย
ไม่ออก
โอ้โหแต่ขี้กูออกแล้วไง เอ้าแล้วทำไมมาจ้างร้าน MaAt Shop ฟาร์มล่ะเพราะร้าน MaAt Shop เนี่ยเขามีบริการทั้งฟาร์มทั้งเติม Robux มีรหัสขายมี ไอ ดี โอ้โหบอกเลยว่าบึ้มบึ้มคือรือนะท่านผู้ชมมาแอคต้อง MaAt Shop เท่านั้น เธอเลยฉันว่าสุวินรัติการหลบอยู่ในเงารับตอนถึงเงาเธอของการ I am Batman และข้าคือ Batman ที่จะมาเล่น Minecraft วันแรกไม่รู้ว่าจะเล่นดีหรือเปล่าแต่ว่าจะเล่นดูอ่ะโอ้ยมาเลยแล้วเกิดที่ไหนเนี่ยอืมโอ้ เจอหมู่บ้านแล้วเหรอแล้วเดินไปดูหมู่บ้านเนี่ยโอ้เจอหมู่บ้านอย่างง่ายเลยนะ Let's go เลยดีกว่าเอ้ยสวัสดี หมู่บ้านนี้มีอันตรายเกิดขึ้นหรือเปล่าอ่ะหืม ไม่มีกันนะไอ้นี่มันเป็นใครกล้ามมันใหญ่ขนาดนี้อ่ะฮะโอ้มีเด็กๆด้วยเหรอหมู่บ้านนี้สุขสันต์นะเนี่ยแต่พอที่จะดูแลเด็กๆฉันคือแบ็คแมนที่ต่อกรกับสิ่งชั่วร้ายอย่า เฮ้ยโกคูโอ้ยนายมาได้ยังไงอ่ะ
เอ้ย นายมาได้ยังไงอะ ไอ้นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะ
เฮ้ย
ปลา
ไหนๆก็มาแล้วก็มาร่วมเล่นด้วยกันเลยไหมล่ะ
ปลาของแบทแมนเหรอได้
โอ้ย
เคยเคยดูวิชาที่มันจับหัวไหม
ไหนอะ
วิ่งอะไม่มีอะทำไม่ได้หรอก
โอ้โห นายบ้าหรือเปล่าอ่ะมาครับแล้วเราก็อยู่กันใน
คิดยังไง
Minecraft กับการเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวัน
หนึ่งร้อยวัน
ไม่ไม่ใช่หนึ่งร้อยวันอะเอาวันแรกให้รอดก่อนโก้น้อง
ไม่คือวันแรกเนี่ยเหลือสี่ดวงแล้วหัวใจเนี่ยโอ้
เหลือหนึ่งดวงนะพี่อะ ไอ้ทำเพื่ออะไรอะโก้น้องเอ็งบ้าเปล่าเนี่ย
<laughs> อย่างแรกก็ขุดไม้เนี่ยมาเตียงคืนไปก่อน
โอเคมามามาขอเตียงคืนโอเคแล้วเราจะเอาอาหารไหมโก้
ขโมยขโมย
โอเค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  รุดหมดรุดหมดอุ้ย
ขโมยให้หมดอะเราเป็น
อิ่
เราเป็น
มไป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 ขุดมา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 น้อง
ของแรที่สุดก็
ไดมอนด์มาเพชรไหมใช่ไหม
ใช่ไดมอนด์
เว้ยเอาเพชรอยากได้เพชรโก้แล้วไม่นานไม่ใช้นี่อ่ะพลังหามีฮามีห้าในการตัดต้นไม้อ่ะ
มันจะใช้ยังไง
อันไหนหายไปไหนอะโกคู
อ่ะ
แล้วมันจะครับครับยังไงอะโกคูฉันจะครับเอ่อ
ต่อต่อเลยต่อเลย ใช่ คือมันมีสมุดอะแล้วกดดูที่สมุดได้นะ
อ๋อไหน เว้ยไหนดูวิธีการคราฟขวานดิโอ้ยอย่างแจ่มมากโกคูไอตัวตัวนี้ตัวอะไรอะโกคู
ไฮเทค ครับ pickaxe ลองตีดูสิ
<laughs> เฮ้ยอะไรอะทีเดียวตายเลยเหรอ
เจ้าคนง่ายก็อย่างเงี้ยนะคนเราน่ะ
<laughs> ได้โกคูนะไม่ใช่พันธมิตรกับฉันนะครับอีเตอร์ไม้ใช่ไหมล่ะโอ้โหนายไม่บอกฉันเลยในการเล่นเกม
ใช่
Minecraft น่ะ
ที่นี่เราเรียกกันว่า pickaxe
โกคูอ๋อเหรอ pickaxe เหรอแล้วข้างหลังนายมันมีอะไรน่ะเหมือนเป็นตัวเขียวๆอะ
อะไร ใช่ ไหน
เกตูดฟรีเกตูดฟรี
ไม่มีอะ เอ้ย ไปเลยละ
ภารกิจภารกิจของเราคือห้ามตายโอเคได้เลย
แล้วก็เราจะไปหาหมู่บ้านใหม่
ได้ภารกิจคือหาหมู่บ้านใหม่ขึ้นมาเลยภารกิจนี่ห้ามตายหาหมู่บ้านใหม่แล้วก็หาของกินเห็นอะไร
หมู่บ้านนี้มันกาก เราจะล่อมันมาทำไมอะ เอ้ยเอ้ย้
เอ ย
หนีหนีหนีอะ
ช่วยด้วยดิ
จะล่อมันมาทำไมอะเลือดมีติ่งเดียวเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ปล่อยเลยอะปล่อยซึมอะเหลือแล้วมาเกียร์หลังนะ
ไม่มีโอเคไม่มีไม่มีการเกหลัง ว้ายก็น้องไม่ภารกิจคือเราห้ามตายไง
ใช่
อุ้ย
อุ้ยตายไหมเนี่ย
ไม่ตาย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 มามามาโกคูเราต้องทำอะไรต่อเนี่ย
ไม่ตายหรอกชื่อไม่ขึ้นไง
มึงเอาถูกไหมล่ะ มาดิมาดิมองหน้าเหรอมองหน้าเหรอมองหน้าเหรอ
เล่นอะไรอ่ะ
อ่ะวิ damage เก้าเลยเนี่ยอุ้ยแจมอีเตอร์อีเตอร์หินอีเตอร์หิน
โดอะไรเราโดมาหมดหรือยังอะเอาเอาให้หมดอะแต่หมู่บ้านนี้มันไม่สวยแต่หมู่บ้านนี้ไม่สวยไม่เอา
นู่นไงอุ้ย ย้ายเอามองหน้า
ใช่ต้องย้ายอยู่แล้ว
เอากูไหมล่ะ ก็มาดิ
หาเรื่องอะมันหาเรื่องนะโดนชาวบ้านต่อยนะ
หรือว่านายอยากจะโดนเกตูดอะฮะให้ฉันลองเซิงตูดนายไหมล่ะ
ไม่มีการเกณฑ์นะ
อ๋ออ๋อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไรอะเอ้ย มันอ้าด้วยเมื่อกี้แสดงว่าโดนจริง
มันแสดงว่ามันเสียวตูด โอ้ยโอ้โหทานอย่างเยอะทานอย่างเยอะ
มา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 เดี๋ยวผมพาไปลงผมเห็นถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง
โกโก้โกโก้พี่กำลังอิ่ม
ว่าไง อิ่มอะไรอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยอิ่มทานเนี่ยน้องโอ้โอ้
ไม่คือเราจะไปเอา diamond กันตามมาตามผมมา
เอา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 
นี่ไง
เว้ย
เราจะลงยังไงเนี่ยเราจะลงยังไงอุ้ยมีอุ้ยสลามอุ้ยมันหายากนะสลามอ่ะ เห็นสลามไหม อุ้ยลงยังไงอะ
เอา นี่ไงโก้รังนี้
ตามมาตามมาตามมา ว้าว
โดนไม่เจ็บเหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บแต่ว่าระวัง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 ลองตีกันลองตีกัน
เอาโอ้โห โอเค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 โก้หลังโก้โก้หลังเฮ้ยมันตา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 ย โก้โก้ว้ายโก้ดัง
ตายตายเอาสลามเอาสลาม
พี่ตายพี่จะตายพี่จะตายโก้
กินข้าวกินข้าว
โก้เองคือฮีโร่ในดวงใจพี่น้อง
ได้
สวย
ไอ้ไอ้เนี่ยเราเราต้องมีเพราะมันเขียวๆมันดูน่ากินดีเนาะ
อุ้ยโก้โอ้โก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 ้
ตาแดงๆเหรอ เว้ยวอ หาเหล็ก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 
ไม่เราควรเราควร save save จุดเกิดก่อนเป้า save จุดเกิด
เออวางเตียงวางเตียงไว้วางแล้วผมวางแล้วผมวางแล้ว
เฮ้ยพี่วางก่อนโก้แล้วเราต้องทำยังไงต้องทำยังไง
ไม่แต่เราห้ามตายแต่ผมจะตายแล้วแต่ผมจะตายแล้วคลิกขวาคลิกขวาที่เตียง
ทำแล้วทำแล้วทำแล้วเราเราต้องสร้างปิดไหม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 
ต้องมีเหล็กเดี๋ยวผมครับโล่ให้ คือเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันมันสร้างโล่ง่ายมากเอานี่เอาโล่ไปนี่ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
เอาเหรอ
ทำไมอ่ะ หรือปิดปิดก็ดีนะ
เอาไงอะอ๋อ
ไม่ไม่ยาวหรอก
ไม่ยาวไม่ยาวหรอกเผาเผาเนื้อได้ไหมพี่เผาเนื้อได้เฮ้ยมาฝรั่งก็ได้แครอทอะแครอทเผาได้ไหมยามลมโชยโบกโบยพัดมามันสู่
งั้นเดี๋ยวจะทำไม่เป็น เนี่ยเหล็กเนี่ยเหล็กตรงเนี้ย
อุลาตามเธอ
เสียงอุ้ย
อุ้ยอะไรโก้
ซอมบี้ชุดทองหนี
เฮ้ย
คือมันโหดทำไมมันโหดจังอะที่นี่อะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยเรามาหาของหรือมาตีมอนเนี่ยเฮ้ย
เออมันหาหาเหมือนเหมือนตีซอมบี้อ่ะที่ขวาขวาที่ขวา
เย้ พี่ถือพี่ถืออันนี้ด้วยดิถือโล่ที่ผมให้ไปอะ
อ่าถือละ
ที่ขวาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
Hello.
หลัง
เฮ้ย
<laughs>
โหยเกือบตาย
อุ้ยเรามัน
<laughs> เฮ้ยเกือบตายเลยนะน้องเมื่อกี้อะ ไหน
อุ้ย
ไหน
พี่วิทย์
ไหนยังไม่เห็นเลยโก้
อุ้ยอุ้ย
โก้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 
ของของ โก๊ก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 
ว้ายโก้
ขวาไว้ ผมไม่เจ็บหรอก
ใช่หรอไปโป
ผมมีโล่ไงขวามีโล่
อย่างโปอ่ะ
เนี่ยพี่ไม่เห็นเหรอ diamond ตรงนั้นอะ
ไหน
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยตรงลาวาพี่เห็นตรงลาวาปะ
อุ้ย อุ้ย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 
โอ้โห
เอา เอา
โอ้
กลับก่อนเลยกลับก่อนเลย อุ้ยโก้ไม่โดนระเบิดได้ไงอ่ะโก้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 อุ้ยโอ้โหซอมบี้ซอมบี้เยอะมากโก้อุ้ยเฮ้ยพี่ไม่ไหวโก้พี่จะตาย
โอ้ ไอ บอม ไหนพี่อยู่ไหนอะ
อุ้ยโก้พี่จะตายแล้วโก้
อยู่เพชรเฮ้ยโดน <laughs> เฮ้ย
โอ้ย diamond
อะไรอะเฮ้ย
diamond
ออกจะตายแต่หิวเพชรจัดหิวจัดอุ้ย เออไอ้นี่น้อยอ่ะพี่วิทย์สเกล
ไม่โก้ อุ้ย โอ้โห
เจออะไรเจออะไร
โก้โก้น้อง
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีเพชรเลยอ่ะที่นี่อ่ะ
ไม่เออไม่ค่อยมีเหมือนกันเพชรเนี่ย
เจ็ดเม็ดละเจ็ดเม็ดละ
โอเคเจ็ดเม็ดแล้วเหมือนกัน
มั่วมั่วละผมดูอยู่
เฮ้ยชิบหายแล้วโก้
มันมาจริงมันมาจริงไม่มาเนี่ยว่ะ พี่ก็ฆ่ามันสิ
โอเค
ฆ่ามันเพราะว่าผมจะไปละลาก่อนนะ
มาดิ เอาตีฟรีดิอย่างเงี้ย
พี่วิทย์ อู้พี่วิทย์
อะไร
ต้องเห็นจอผม diamond
ไหนโก้ไหน
อู้
โอ้โหโอ้โห
ดูดิดูดิพี่เห็นปะพี่เห็นปะ
โอ้โห
<laughs> เฮ้ยวานอนเว้ยเฮ้ย
ว้ายโก้พี่จะตายโก้พี่จะตาย
วานอนออก วานอนออกวานอนออกวานอนออก้
อุ ย
ดูดิดูดิสามเม็ด
อุ้ย อุ้ย
เปลี่ยน diamond ตรงไหนเนี่ยที่ผมปักไว้เนี่ยดูดิดูดิคุณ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 
โอ้ น้อง
ที่เราควรเราควรใช้แบบชุดเกราะ diamond เลยปะ
โก้เรารวยในวันแรกเลยเหรอ
รู้สึกมันจะเร็วไปถ้าเป็นลาวาพี่เราขึ้นเถอะทางนั้นมันมีสเกลด้วย
ไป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 โก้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 พี่มองไม่เห็นโก้
พี่ก็ใส่ใส่อันที่ผมส่งให้สิ
อันไหนใส่ยังไง
คือเรื่องแสงเลย
ว้า
แต่เราขึ้นเถอะอาหารอาหารผมหมดแล้วเราขึ้นดีกว่าเราขึ้นดีกว่า
แต่มันมืดเกินมันตื้อๆเลยอะน้องอุ้ยแล้วพี่เห็นแร่แบบอย่างสวยโก้น้อง
ขี้เกียจมาละเราไปหาที่สร้างบ้านดีกว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไร
ตาโก้ไม่มีอะไร
เพราะเราขึ้นเราขึ้นเลยดีกว่าไปหาที่สร้างบ้านต่อ
สี่เม็ดนะน้องเพชรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เก
อิ่มคนเดียวเลยน้องแต่จะแบ่งล่ะของเงี้ยอุ้ยแต่แต่แบบว่าโหลด
เก ก็ว่าอยู่อะไร
อย่างแจ่มมาโก
นึกว่าจะตาย้
อุ้ยตอนเช้าด้วย
ว่ายไหนว่ายขึ้น อุ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วไปแล้ว
โก้โก้โก้ ว้า
ขึ้นมายัง <laughs>
พี่ตาย
ผมว่าชุดอะเราต้องเป็นเพชรพี่เอาจริงปะ
อื มจริงโก้น้องไปหนึ่งนี่ไปอีกหนึ่งโอ้โห แซ่บๆอีหลีดอบอเนอร์
อุ้ยได้อะไรอะได้อะไรอะอุ้ย
อะไรโก้น้องไม่มีอะไรนะ
ไม่แบ่งผมครับหมดแล้วเพชรผมเหลือสามก้อน
อ่าโก้โก้โก้อ่าพี่ให้อีกหนึ่งเม็ดอ่ะ
เพชรผมเหลือสามก้อนเอาไปทำอะไรอะหนึ่งเม็ดอะ
โอ้ยเอาคืนเลยเอาคืนเลยโอ้โหมีกโอ้มีกางเกงเพชรแล้วจะมาเอาเพชรทำไม
<laughs>
เพื่ออะไรอ่ะน้องไม่แบ่งเลยโอ้
เออ เออ
โอ้โหไปจะขึ้นมาโอ้เช้าพอดีน้อง
โอ้โหจริงจะเช้าอยู่แล้ว
รอขี้เหรอเฮ้ย
ดูดิ ผมว่าเอ้ยเราไปทางตะวันออกไปไปไปผมว่าหมู่บ้านที่เราจะตามหาน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวตะวันออกคือยังไงเอ็งดูทางไหนอาทิตย์อะน้อง
มันอยู่ทางนี้ ทางนั้นตะไอทางนั้นตะวันตกไอพระจันทร์ตกอ้าว
เออมั่วชัวร์ อืมทิศมั่ว
ทิศเหนืออันนั้นทิศเหนือ
อ่ะ
ตรงนู้นทิศใต้ใช่ปะ
ดูยังไงกลุ่มหมู่ดาวเหรอ
N N คือ North ไม่ไม่คือผมมีแมป
เอาเหรอ
อ้าวแล้วไปไงอ่ะ
อ๋อ อุ้ยเพชรเพชร
ใช่เหรอ
วู้
ไหนเพชรไม่เห็นมีเลย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เรียบร้อยไหนเพชรไม่มีเพชรน่ะ
อันนี้ไง
ไม่ใช่มันคือ copper หิวจัดอันนี้หิวจัด
เอา โอเค
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไหนเอาเอาขึ้นมาแล้วโก้หายคืออะไรอ่ะอ๋อเจอละโอเคโอเคโอเค
กลับมาลงมาลงมา วันนี้เราจะได้ไปไหนไหมเนี่ย
คือภารกิจที่สองในการที่เราเอาชีวิตรอดคือหาหมู่บ้านอันที่สองใช่ไหมน้อง
ใช่
ไป
ไม่คือเราจะ warp warp ไปตรงหมู่บ้านเลยไหมหรือว่ายังไงใช่ใช่ไม่ไม่โป๊ดิหมายถึง
ว้าไปโปโป ไอโปเนี่ย
warp อะตัดตัดเลยอะอะไรนี่
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคตัดไปตอนเจอหมู่บ้านเลยใช่ไหม
พี่ว่าตัดตอนเจอหมู่บ้านไหมแต่วิ่งไกลอยู่นะผมว่าวิ่งไกลวิ่งไกลมาก
ได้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  ได้ได้ได้ไปเดี๋ยวเราหาหมู่บ้านก่อนท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปเจอที่หมู่บ้านเลย
โอเค เอาเซิร์ฟค้างผมว่าเซิร์ฟค้างว่ะ
ได้เหรอ
ใช่วันนี้เซิร์ฟค้างละ
พี่เก็บไก่ไม่ได้
ไม่ได้เก็บไม่ได้ว่ะผมก็เก็บไม่ได้
โอ้โอ้โอ้ยโอ้
ทำไมวะ
โอ้โอ
เป็น้ไรอ่ะ
ย
ไม่เกมอย่ามาทำอย่างนี้ดิรีเซิร์ฟไหม
โอ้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 
<laughs> เสียป้านะ
ลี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 อุ้ยท่านผู้ชมผมลง map มาด้วยนะเห็นไหม map ด้านซ้ายมือ
ใช่ไหมเดี๋ยวลงลงเหมือนกันเลย
กด tab ดูเห็นไหมอุ้ยมีบอกด้วยว่ามีหมามีหมูมีไก่มีเป็ดตรงไหนอะอะไรโก้
เฮ้ย เออแตงโมแตงโมแตงโม
โอ้ยแตงโมจิตรามามา รับประทานเราจะติดใจ
แตงโมผมเยอะแล้วดิ
โกโก้พี่ขอสักต้นนึงแล้วกันนะน้องแตงโมแตงโมแตงโมเนี่ยเอ้ยถ้าผู้ชมใครที่ดูคลิปถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกดติดตามช่องโกเนโก้ด้วยกด dislike ครับกด dislike กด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 ไลค์อันนี้กดไลค์กดไลค์ช่องพี่ทีนึงกดไลค์ช่องโก้สองที
กดแล้วเป็นคนน่ารัก วัด ใช่ ไม่ช่องพี่พีชอะสองทีดิ มังกรนักรบมังกร
ให้มันตาม ให้มันตามเราให้มันตามเรา
พี่ดูนะ
เฮ้ย
น่ารักป่ะ หุ้ยเจอหุ้ยเจออะไรไม่รู้ Temple คือวัด
ก็กดไลค์ อะไร เฮ้ยไอ้เชี่ย
แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันจะมีอะไรแปลกๆนะ
โก้ โก้
พี่พี่ลองนะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยโก้โก้ ฟัง
อะไรขับดิ
เดี๋ยวพึ่งโก้เดี๋ยวพึ่งดิ ไม่ไม่สามสามอันเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อันซ้ายสุด
เฮ้ยอะไร
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อะไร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 เปิด
อยู่ทางนี้ทางนี้เข้าไปทางนี้มานี่มานี่ลงไปข้างล่างวิ่งไป
อะไรเปิดอะไรเปิด ว้ายเพื่ออะไรอะโก้น้องเองบ้าว่าน้อง
หยุดแล้วมันหยุดแล้ว
ปักไฟ อะไรวะ
อุ้ย ขออุ้ย
เฮ้ย
มันคืออะไรวะ
ลายแต่งเกาะป่าดง
พี่มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อมันคืออ๋อลายแต่งเกาะ ก็
อันนี้มาก่อน
ก็อาจจะพอเข้าใจเอาเก็บไปด้วยเก็บไปด้วยนะ
เก็บไปหมดเลย
พี่มีอะไรฝากผมไม้ไม่เอาอะ
ไม้
ไม่เอา
ดอกไม้โบตัน
เออเอาโอ้ก็ว่าอยู่ทำไมเต็มเอามาทำ อะไรอ่ะ
<laughs> โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันอยู่ดีมันยิงอ่ะขุดเลยอุ้ยถือว่าเราเจอถ้ำแบบอันนี้นะอารยธรรมอารยธรรมสัตว์สี่นะอันนี้
เนี่ย เราเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะมัน คือจากที่ผมฟังมาคือเขาเรียกว่าวัดหรือเปล่าไม่รู้ถ้าใครรู้ก็
วัดเหรอคอมเมนต์ดิรออะไรอ่ะเอางี้คอมเมนต์ด่าพี่โก้เลยใครที่ดูอยู่ตอนนี้คอมเมนต์
คอมเมนต์กล่อง เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรไปสอนเด็กอย่างนั้นเพื่ออะไรอ่ะ
คอมเมนต์ว่าพี่โก้กากด่วนโก้เอ็งเคยเห็นอะไรที่มันแปลกใหม่ปะโดดโดดแล้วแบบวางน้ำอะไรเงี้ย
ไม่ดูดิ ไหน โอ้เขาทำกัน เกือบตาย
เกิดไกลนะโก้เกิดไกลนะ อย่าบ้านะ
เกือบตาย เกือบตาย
เอ้า
โอ้
โอ้โหแม่งไปวางน้ำในในบล็อกหญ้ามันคือเพื่ออะไรเนี่ย
พี่ลืม คือตรงนี้มันน่าชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ
จริง
ยังไม่เจอจุดหมายปลายทางที่แท้จริงเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเราจะหาเราต้องหาแบบ
เนี่ยจริงๆแถวๆเนี้ยหมู่บ้านอะ
ใช่ใช่ใช่แบบเฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยว้ายโอ้โห
อี
ตรงตามโจทย์
เจอแล้วไงแล้วแล้วแล้ว
ตรงตามโจทย์
อุ้ยแล้วดู เอ บี ซี เยอะมาก
บ้านอย่างสวยโก้
พี่พี่ คือ
บ้านอย่างสวย
ไอ้นี่นะมันมีแนะนำมานะแบบว่าเวลาตอนคืนน่ะซอมบี้มันจะมาบุกใช่ปะหมู่บ้านเราอะแล้ว
อะไร
เอ บี ซี มันจะตายเราเราต้องหาดินอุดไว้
หาดินอุดบ้านเหรอ
อุดประตูมันอะใช่อย่าให้มันออกมาจากบ้าน
แปลกๆละ ใช่เหรอ
เรามันจอมโจรอยู่แล้วเราอุดเลย
ค้นหาบ้านก่อนหลังไหนมีกล่อง
เฮ้ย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 เร็วจังอะ
หาก่อนเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลังไหนกล่องอ่ะโอเคโอเค
อุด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 
บอยเร็วงานเร็วงานเร็วเข้าละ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 
โอ้โห เข้าละผมได้เข้าละ เอ้า
นี่มันกดส้นตีนแล้วน้องอันเนี้ยอ๋อบ้านมันอยู่หลังนี้โก้
อี
โอ้ย
แล้วอุดไปหมดแล้วหรือเปล่า
นี่ไงสุดละเรียบร้อยแล้วไงต่อโก้เราจะมาสร้างบ้านกันก่อนไหมน้องสร้างบ้านไหมอย่างที่เราบอกไว้ขอแบบเรียบง่ายก่อน
ไปไอ้นี่ก่อนเขาเรียกอะไร
ไปไหน
หาความรู้เข้าหัววิธีสร้างบ้านให้สวยทำยังไง
ได้ เราก็แบบซอฟๆไปก่อนเนี่ยโก้ทางนั้นอะไป
ได้ ได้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 
มาเลยสร้างเลยสร้างเลยในบ้านพี่โก้
อยู่ด้วยกันนะ
เนี่ยก็แค่นั้นแหละแต่ละ
มันต้องมีที่ปิดด้วยนะซอมบี้เข้ามาตีโป๊ะป๊ะเลยนะเอ้ยผมผมว่าผม
เอ้ยไม้ไม่พอต้องขุดไม้ทั้งนั้นน่ะ
ชีวิตผมว่าผมขี้เกียจสร้างอะผมอยู่เนี่ยหลังนี้แหละ
เอา
ขโมยเลยเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ประตูบ้านอะไรเนี่ย
เอามันไม่ดีเหรอน้อง
แล้วอะไรเนี่ยโอ้ย
<laughs> แบบใช้อยู่ใช้กินไง
เขาให้เอามาไว้ปลูกใช่อยู่ให้กินก่อนเหรอพี่ว่าทำทำสวนตรงไหนดีทำสวนหน้าบ้านหรือไว้หลังบ้านดี
ใช้อยู่ใช้กินไง น้องก่อน นี่ไหมนี่ไหมตรงนี้ไหมนี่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 โก้โก้โก้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราน้องก่อนน้องก่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาเอาดินดินมาถมดินมาถมดินมาถม
ตรงนี้อ่ะได้เอาไว้ ก็คือก็คือเอาไว้หลังบ้าน
ใช่คือใน อี พี นี้เราจะเอาสร้างบ้านแล้วก็สร้างสวนปลูกผักอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็จบ อี พี นี้มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาขุดบล็อกตรงนี้กันท่านผู้ชมเราจะเอาดินตรงนี้เลยนี่ผมจะเคลียร์ดินตรงนี้ตรงนี้นะมาเริ่มเลยปิดรันบุ๊ท ทำเป็นสวนอะไรดีอ่ะงงหมดแล้วเนี่ยข้าวไหม
ใช่นะผมปลูกแครอทกับไอ้นี่แล้วอะ
ทำทำข้าวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปเอาอันนี้ก่อน บ้าอะไรเนี่ย นี่พี่มาแล้วเนี่ยน้อง ตื้อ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 อุ้ยพี่เลี้ยงซอมบี้ไปตัวหนึ่ง
ใช่หรอ
ไม่รู้อะแต่มันไม่เยอะหรอกมาปลูกข้าวปลูกข้าวเน้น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 รัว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 
มามามา ไม่เล่นละ
มาท่านผู้ชมโอ้โหผมก็สร้างบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหดูนี่มีทรงมีสวนก็ประมาณนี้ก่อนนะผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ปลูกแตงโมไว้แล้วก็นู่นเห็นไหม คนป่าเลเลกลกำลังออกมาล่าคุณ
คนป่าบุกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปล่าคนป่าบ้างดีกว่า อี พี หน้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอไว้แค่นี้ก่อนท่านผู้ชมใครที่เล่น Minecraft เป็นฝากคอมเมนต์หน่อยว่า อี พี หน้าทำอะไรดีเพราะผมไม่รู้ต้องทำอะไรดีใช่ไหมโก้น้องนภานัวด้วยนะน้องสำหรับคืนนี้
ใช่
I am Backman ต้องขอลาไปก่อนให้ทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะเพราะว่าฉันไม่รู้เลยจ้ะไปท่านผู้ชมแล้วเจอกัน อี พี หน้าบาย